มินครับฟู้อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาหาเต่าเรืองแสง ที่เขาฮิตกันใน ติ๊กต็อก ตอนนี้นะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
เจอแล้วนี่นี่ ว้าว
เอาว่าเรามีอยู่สี่ตัว
นี่แล้ว
น้องเราซ่อนใช่ไหมอุ้ยตัว
เอ้ยเจอแล้วนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ไอ้ตัว
อย่าใช้มือจับ
นี่
อุ้ย
เยอะเกิน
นี่
เดี๋ยว
อันนี้เหม็นใหญ่มึงเลย อืม
เฮ้ย
เหนียวด้วย
มันเหนียว
เหนียวด้วย เหนียวเหนียวด้วย
เหนียวเหนียว
ไหน
เนี่ยมันเหนียว ติดมือ
เหรอ
เหนียว
เออทำไงอ่ะ
ก็ละก็ละเอาออกมาก่อน
เอาไปเอาไปเดี๋ยวต้องหาน้ำด้วยดิน้ำมาล้าง
เออ
เฮ้ยยะ
ตามแร่ ตัวที่เหลืองกันเลย ได้ตัวหน่อยกว่า
เฮ้ย เอ๊ะ
นั่นตัวนั้น
เอ๊ะเอ๊ะ
นั่นนั่นนั่น
เอ๊ะ
นั่นนั่นนั่น นั่น
เฮ้ย
เฮ้ยตัวดีดี
ตัวสีม่วงนะคะ ตัวสีม่วงตัวเล็ก
เออ
ฮะ ฮะ
เอาตัวหน่อยมา
ทุกคน เรา ก็คือเราซื้อสลามมานะ
นี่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 
แล้วเราก็ บอกให้เราแอบให้หน่อยอะไรแบบนี้ ก็เลยหาหาทำอะไรแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้เป็นสลามที่ เอ เอส เอ็ม อาร์ สลามแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม
นี่ตัวนี้เหนียวดิ ไม่ได้ สลามันนั่นสลาหอยมิน มีเว้ยเมื่อกี้ ไอ้ชื่อว่า แต่เรามีมินเทศ นี่ก่อนที่ มีที่ของนาย
ตัวนี้แปลกๆว่ะ
มี
แปลก
ตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนนะคะทุกคน
ๆเนี่ย
เดี๋ยว
จุดอะไรก็แปลกแปลก
บอ
บายบาย
บอแปลก
นี่
บอแปลก
นี่ยังแปลก
ค่ะ